สิ่งที่อิสราเอลฮามาสนะคะได้เห็นชอบร่วมกันเนี่ยคือแผนสันติภาพที่เรียกว่าเฟสหนึ่งนะคะทรัมป์เรียกสิ่งนี้ว่าแผนสันติภาพเฟสหนึ่งนั่นก็คือมีการหยุดยิงนะคะการปล่อยตัวประกันอิสราเอลที่วันนี้นะคะเพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆมีการปล่อยตัวประกันที่ยังมีชีวิตอยู่ ยี่สิบ คนเนี่ยออกมาแล้วนะคะรวมถึงมีการแลกเปลี่ยนนะคะชาวปาเลสไตน์ที่ทางอิสราเอลเนี่ยได้ควบคุมตัวเอาไว้แล้วก็มีการถอนกำลังของ กองทัพอิสราเอลออกมานะคะมา อยู่ที่แนวที่ได้มีการตกลงกันไว้อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในเฟสหนึ่งแต่ทีนี้มันยังมีเรื่องราวต่อๆไปในเฟสถัดๆไปนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปลดอาวุธฮามาสนะคะการ ปกครองกาซาในอนาคตเนี่ยคุณผู้ชมคิดว่าหลังจากนี้เนี่ยมันจะไปสู่เฟสต่อไปได้หรือไม่นะคะคิดเห็นอย่างไรนะคะตอบกันมาได้ในโพลหรือว่าฟังอัปเดตข่าวสารกันก่อนนะคะแล้วก็ค่อยตอบก็ได้อย่างที่บอกนะคะวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกสัญญาณดีนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์ในฉนวนกาซาในแง่ที่ว่าการหยุดยิงเนี่ยมันเริ่มบังคับใช้มาตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ช่วงบ่ายๆวันศุกร์ตามเวลาในบ้านเรานะคะแล้วก็ดำเนินมาต่อเนื่องจนถึงวันนี้เนี่ยเป็นวันที่สี่แล้วนะคะที่การหยุดยิงระหว่างอิสราเอลแล้วก็ฮามาสเนี่ยเกิดขึ้นแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีเรื่องของการปล่อยตัวประกันนะคะยี่สิบคนที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยได้รับการปล่อยตัวออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่ถูกฮามาสเนี่ยควบคุมตัวเอาไว้ในกาซายาวนานกว่าสองปีนะคะขณะที่ทรัมป์ล่าสุดเนี่ยก็เดินทางถึงอิสราเอลแล้วนะคะแล้วก็เตรียมที่จะไปกล่าวสุนทรพจน์นะคะกับรัฐสภาอิสราเอลแน่นอนนะคะได้รับการตอบรับอย่างดีแน่นอนนะคะถือว่าเป็นบุคคลสำคัญนะคะที่มีบทบาทในการทำให้เกิดการปล่อยตัวประกันเกิดขึ้นนะคะและก่อนที่ทรัมป์เนี่ยจะเดินทางมาถึงอิสราเอลเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาได้ย้ำเอาไว้นะคะระหว่างที่เดินทางมาเนี่ยมีนักข่าวไปถามเขาก็บอกว่าสงครามในกาซาเนี่ยได้ยุติลงแล้วค่ะ แต่ก่อนจะไปดูเรื่องของทรัมป์เนี่ยเราไปดูเรื่องของการปล่อยตัวประกันกันก่อนนะคะวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศในอิสราเอลเนี่ยมีความคึกคักนะคะตั้งแต่เช้าเลยประชาชนมากมายเนี่ยไปชุมนุมกันที่กรุงเทลอาวีฟเพื่อที่จะรอชมนะคะการถ่ายทอดสดภาพของการปล่อยตัวประกันพร้อมๆกัน โดยภายใต้ข้อเสนอของทรัมป์เนี่ยเมื่อฮามาสส่งคืนตัวประกันนะคะอิสราเอลก็จะเริ่มปล่อยตัวชาวปาเลสไตน์ราว สองพัน คนที่ควบคุมตัวเอาไว้เป็นการแลกเปลี่ยน เมื่อคืนเนี่ยคือมีรายงานออกมานะคะก่อนที่การปล่อยตัวจะเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยคือมันมีรายงานว่าการเจรจาเนี่ยดำเนินไปยาวนานจนกระทั่งถึงช่วงดึกเลยนะคะว่าจะจัดการในขั้นสุดท้ายเรื่องของการแลกเปลี่ยนตัวประกันกับนักโทษชาวปาเลสไตน์อย่างไร เอ เอฟ พี เนี่ยรายงานอ้างอิงแหล่งข่าวฮามาสบอกว่าฮามาสเนี่ยได้ยืนยันกับอิสราเอลว่าจะต้องมีผู้นำระดับสูงนะคะของกลุ่ม เจ็ด คนเนี่ยรวมอยู่ด้วยในลิสต์รายชื่อนักโทษที่จะถูกปล่อยตัวออกมา ส่วนโฆษกของสำนักงานของเนทันยาฮูเนี่ยก่อนหน้านี้ก็บอกว่าคาดว่าตัวประกันที่มีชีวิตอยู่ทั้ง ยี่สิบ คนเนี่ยจะถูกปล่อยตัวออกมาพร้อมกันในคราวเดียว ส่วนตัวประกันที่เสียชีวิตแล้วเนี่ยซึ่งคาดว่ามี ยี่สิบแปด รายด้วยกันนะคะเจ้าหน้าที่อาวุโสของกองทัพอิสราเอลเนี่ยเมื่อวานได้บอกกับนักข่าวบอกว่าไม่น่าจะถูกส่งร่างกลับมา ทั้งหมดทีเดียวในวันนี้ แล้วก็อิสราเอลยังบอกว่าจะมีการตั้งสิ่งที่เรียกว่าเป็น international body นะคะเป็นคณะทำงานนานาชาติเพื่อที่จะค้นหาระบุตำแหน่งของร่างตัวประกันที่เสียชีวิตในกาซาด้วย ส่วนอิสราเอลกัสนะคะเป็นรัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลเนี่ยก็บอกว่าเมื่อตัวประกันเนี่ยถูกปล่อยออกมาหมดแล้วนะคะกลับคืนสู่อิสราเอลหมดแล้วเนี่ยสิ่งที่กองทัพอิสราเอลจะทำนะคะก็คือการทำลายพวกอุโมงค์ต่างๆนะคะที่มันอยู่ใต้ดินในกาซานะคะที่ฮามาสเป็นฝ่ายสร้างเอาไว้ ซึ่งล่าสุดนะเมื่อช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายโมงที่ผ่านมาตามเวลาในบ้านเราเนี่ยการปล่อยตัวประกันก็ได้เริ่มขึ้นนะคะตัวประกันเนี่ยถูกปล่อยออกมาเป็นสองล็อตด้วยกันนะคะล็อตแรกเนี่ยเป็นตัวประกันเจ็ดคนจากทั้งหมดยี่สิบคนที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ หน่วยงานกาชาดนะคะได้เป็นผู้ไปรับตัวประกันนะคะออกมาจากจุดรับในดินแดนของกาซาหลังจากนั้นเนี่ยก็ส่งต่อให้กับกองกำลังของอิสราเอลพาตัวประกันเนี่ยเดินทางต่อนะคะแล้วก็ข้ามมายังดินแดนอิสราเอลซึ่งล่าสุดเนี่ยรายงานระบุนะคะว่า ปล่อยออกมาเนี่ยครบแล้วนะคะทั้งยี่สิบคนที่ยังมีชีวิตอยู่ล็อตแรกเนี่ยเจ็ดคนแล้วก็ล็อตที่สอง สิบสามคนนะคะก็พากลับมายังดินแดนอิสราเอลกำลังเดินทางกลับมานะคะแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยก็จะมีการตรวจสุขภาพนะคะถึงเอ่อเช็คเรื่องของสุขภาพต่างๆก่อนนะคะถึงจะสามารถที่จะเดินทางกลับไปหาครอบครัวได้ ทางกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือ ไอ ดี เอฟ เนี่ยก็ได้มีการเผยภาพแรกของตัวประกันที่ได้รับการปล่อยตัวออกมานะคะรายงานของ บี บี ซี เนี่ยระบุว่าเป็นภาพของเอลอนโอเฮลเป็นหนึ่งในตัวประกันนะคะขณะที่อยู่กับกองกำลังของอิสราเอลในกาซาหลังจากที่ได้รับการปล่อยตัวแล้วก็มีภาพที่เขาสวมกอดทักทายกับพี่ชายฝาแฝดของตัวเองด้วย และหลังจากที่ อิสราเอลเนี่ยได้ เอ่อขออภัยหลังจากที่ฮามาสเนี่ยได้ปล่อยตัวประกันอิสราเอลออกมานะคะล่าสุดเนี่ยก็ฝ่ายอิสราเอลก็ได้มีการปล่อยนะคะ นักโทษชาวปาเลสไตน์รวมสองร้อยห้าสิบคนนะคะเริ่มปล่อยตัวนะคะออกมานักโทษปาเลสไตน์สองร้อยห้าสิบคนแล้วก็อีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนเนี่ยก็คือเป็นคนจากกาซานะคะที่ถูกควบคุมตัวเอาไว้มีเด็กรวมอยู่ด้วยนะคะก็มีรายงานว่าการปล่อยนะคะชาวปาเลสไตน์นักโทษปาเลสไตน์ที่ถูกควบคุมตัวเนี่ยก็คือได้เริ่มแล้วนะคะแล้วก็มีบางส่วนเดินทางด้วยรถบัสนะคะไปถึงที่ เอ่อฉนวนกาซาด้วยนะคะ ก็ต้องบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้ก็ต้องเรียกได้ว่ามันเป็น เอ่อสิ่งที่เกิดขึ้นในเฟสแรกนะของแผนสันติภาพที่ทรัมป์เนี่ยได้เสนอ เอาไว้แล้วก็อิสราเอลกับฮามาสเนี่ยตอบรับในเฟสแรกนี้นะคะซึ่งก็อย่างที่บอกนะคะครอบคลุมถึงสามเรื่องหลักๆเรื่องของการหยุดยิงเรื่องของการแลกเปลี่ยนตัวประกันกับชาวปาเลสไตน์นักโทษชาวปาเลสไตน์ที่อิสราเอลควบคุมตัวรวมถึงมีเรื่องของการถอนกำลังนะคะของอิสราเอลออกจากบางพื้นที่ของกาซาตามที่ได้ตกลงทีนี้เราไปย้อนดูกันสักนิดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมภาพรวมภาพใหญ่นะคะของแผนสันติภาพยี่สิบข้อของทรัมป์เนี่ยที่ได้เสนอเอาไว้เมื่อสัปดาห์ก่อนมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะคะเราไปดูกันย้อนไปดูกันสักนิด เรื่องแรกแน่นอนนะคะเรื่องของการหยุดยิงนะคะฮามาสปล่อยตัวประกันที่เหลือทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นยี่สิบคนที่ยังมีชีวิตรวมถึงอีกยี่สิบแปดคนนะคะที่เสียชีวิตแล้วเนี่ยเพื่อที่จะแลกกับที่อิสราเอลปล่อยชาวปาเลสไตน์ที่อิสราเอลอิสราเอลควบคุมตัวเอาไว้นะคะราวๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนออกมา ครอบคลุมถึงเรื่องที่กองกำลังอิสราเอลเนี่ยต้องถอยไปอยู่ในแนวที่ตกลงกันไว้ปฏิบัติการทางการทหารทั้งหมดต้องยุติ เรื่องของสมาชิกฮามาสต้องวางอาวุธนะคะแล้วก็จะได้รับการนิรโทษกรรมใครที่อยากออกจากฉนวนกาซาเนี่ยก็จะสามารถเดินทางออกได้อย่างปลอดภัย ไปจนถึงเรื่องของการเปิดทางให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเนี่ยเข้าไปยังฉนวนกาซาได้โดยที่การแจกจ่ายนะคะความช่วยเหลือต่างๆให้กับชาวปาเลสไตน์ในกาซาเนี่ยคือจะเป็นหน้าที่ของ ยู เอ็น หน้าที่ของสภากาชาดแล้วก็ประเทศที่ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียส่วนในเรื่องอนาคตการปกครองของกาซาเนี่ยนะคะในแผนของทรัมป์เนี่ยบอกว่ากาซาเนี่ยจะอยู่ภายใต้การบริหารของรัฐบาลชั่วคราวของคณะกรรมการที่เป็นชาวปาเลสไตน์ที่ไม่ฝักใฝ่การเมืองแล้วก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลแล้วก็แนะนำจากองค์การเปลี่ยนผ่านระหว่างประเทศที่ชื่อว่าคณะกรรมการแห่งสันติภาพหรือ Board of Peace นะคะที่มีทรัมป์เนี่ยเป็นประธาน คณะกรรมการชุดนี้เนี่ยจะกำหนดกรอบการทำงานจะจัดหางบประมาณในการพัฒนาพื้นที่กาซาจนกว่าที่องค์การบริหารปาเลสไตน์หรือ พี เอ เนี่ยจะสามารถที่จะปฏิรูปองค์กรได้ตามเป้านะคะแล้วก็สามารถกลับมาปกครองกาซาได้อย่างมั่นคงแล้วก็มีประสิทธิภาพ ในแผนสันติภาพยังพูดถึงเรื่องของการฟื้นฟูเศรษฐกิจของกาซาจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษเพื่อดึงดูดการลงทุนสหรัฐเนี่ยจะร่วมกับพันธมิตรโลกอาหรับในการที่จะพัฒนากองกำลังรักษาเสถียรภาพชั่วคราวนะคะหรือที่เรียกว่า ไอ เอส เอฟ เนี่ยเข้าไปประจำการในกาซาเพื่อที่จะอบรมสนับสนุนให้ตำรวจปาเลสไตน์ทำงานได้และในระหว่างนี้เนี่ยอิสราเอลก็จะต้องถอยออกจากกาซาอีกเพื่อที่จะส่งมอบนะคะการดูแลความมั่นคงให้กับ ไอ เอส เอฟ แล้วก็ในที่สุดเนี่ยอิสราเอลจะสามารถคงกำลังได้เฉพาะที่ขอบของฉนวนกาซา และในระหว่างที่การพัฒนากาซาแล้วก็การปฏิรูปขององค์การบริหารปาเลสไตน์เดินหน้าเนี่ยก็อาจจะมีเงื่อนไขที่นำไปสู่เส้นทางการกำหนดอนาคตตนเองแล้วก็การเป็นรัฐของปาเลสไตน์ อันนี้คือสาระสำคัญหลักๆนะของแผนสันติภาพ ยี่สิบ ข้อที่ทรัมป์เนี่ยได้เสนอเอาไว้ แต่ว่าก็ต้องโน้ตนะคะว่าสิ่งที่อิสราเอลและฮามาสได้เห็นชอบกันไปแล้วเนี่ยก็คือเฟสหนึ่งของแผนสันติภาพอย่างที่บอกนะคะมีเรื่องของการหยุดยิง ซึ่งกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือ ไอ ดี เอฟ เนี่ยบอกว่าการหยุดยิงก็คือมีผลบังคับใช้ตั้งแต่เมื่อช่วงบ่ายวันศุกร์ที่ผ่านมาตามเวลาในบ้านเรานะคะหลังจากที่อิสราเอลเนี่ยอนุมัติรัฐบาลอิสราเอลเนี่ยอนุมัติแผนสันติภาพดังกล่าวนะแผนสันติภาพเฟสหนึ่งแล้วก็ ไอ ดี เอฟ เนี่ยได้ถอนกำลังออกจากบางพื้นที่ของกาซา ซึ่ง เรื่องของการถอนกำลังนะคะจริงๆอันนี้มันก็เป็นประเด็นที่ต่อรองกันมานะคะระหว่างทั้งฝ่ายอิสราเอลแล้วก็ฝ่ายของฮามาสเนี่ยถ้าหากเราย้อนไปดูแผนที่นะคะเรื่องของข้อเสนอการถอนกำลังที่ทำเนียบขาวเนี่ยได้เผยแพร่ออกมาเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า ในแผนของทรัมป์เนี่ยระบุถึงการถอนกำลังของ ไอ ดี เอฟ แบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะสามขั้นตอนด้วยกัน จากที่ อยู่ที่แนวควบคุมที่บริเวณเส้นสีน้ำเงินแต่เดิมเนี่ยก็จะถอนกำลังเฟสแรกนะคะไปยังเส้นเหลือง แล้วก็ตามด้วย ถอนไปอยู่ที่เส้นสีแดงนะคะในเฟสที่สองแล้วก็เฟสเฟสสุดท้ายเฟสที่สามการถอนกำลังเนี่ยคือจะไปอยู่ที่ขอบของฉนวนกาซา ส่วนในเรื่องของการปลดอาวุธฮามาสนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องที่ต้องจับตาต่อไปนะคะเมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้วเนี่ยทรัมป์บอกว่าเรื่องการปลดอาวุธฮามาส จะอยู่ในเฟสที่สองของข้อตกลง ข้อตกลงกาซาแล้วก็อิสราเอลเนี่ยยืนยันว่าฮามาสเนี่ยจะต้องปลดอาวุธ ทีนี้มันจะไปถึงเฟสสองได้ไหม ก็ต้องบอกว่ามันก็ยังมีความไม่แน่นอนนะคะสิ่งที่รัฐบาลอิสราเอลโหวตอนุมัติแน่นอนนะคะก็คือเฟสหนึ่งของแผนสันติภาพ